สวัสดีค่ะ วันนี้อิงพามาดูบ้านเดี่ยวที่ราชพฤกษ์คลองสองนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวประมาณ ห้าสิบสาม ตารางวา นี่บรรยากาศรอบๆก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่คนเยอะนะคะ อันนี้เป็นบ้านเก่านะคะสำหรับซื้อไปรีโนเวทเท่านั้นเลย ก็คือซื้อรีโนเวทอยู่เพราะว่าราคาเราอะให้ที่ค่อนข้างถูกมากเลยคือ สองจุดแปด ล้าน อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ปกติแล้วโครงการนี้เขาขายกันอยู่ประมาณ สามจุดเก้า นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ทำเราก็เลยขาย สองจุดแปด แต่ราคาสุดๆ ให้ลูกค้าจะได้ทำบ้านเองได้อย่างถูกใจเลย อันนี้เข้ามาที่ตัวบ้านนะคะ อันนี้คือห้องโถงของบ้านนะคะ จะเป็นแบบนี้ แอร์ที่เราให้นะคะ เราจะให้แอร์ทั้งหมด ห้า ตัวเลยสำหรับบ้านหลังนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นบันไดจะอยู่ด้านตรงกลางบ้านนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอืม คือบ้านอาจจะค่อนข้างโทรม แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาที่เราเอาไปรีโนเวทแล้ว ถือว่าราคาค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเหมือนห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นได้อีกห้องนึงเลย อันนี้ก็แอร์ให้อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนนี้คือส่วนต่อเติมของเรา จริงๆถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ย ลูกค้าจะต้องทุบออกทั้งหมดเลย เพราะว่ามันค่อนข้างสุดแล้ว อันนี้ก็เป็นเพราะว่าตอนแรกต่อเติมครัวไว้นะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ อันนี้คือห้องน้ำแม่บ้านหรือแนนนี่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ห้องนอนแม่บ้านหรือว่าห้องพี่เลี้ยงก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นห้องทำงานอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้แต่ก่อนอ่ะเจ้าของเขามีเอ่อพี่เลี้ยงเด็กเขาก็เลยทำส่วนนี้ให้สำหรับพี่เลี้ยงเด็กอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะคะ นี่อันนี้เป็นชั้นสองเราขึ้นมา บ้านก็จะเป็นบ้านไซส์ขนาดกลางๆนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก นี้เจอขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอห้องน้ำเลย ห้องน้ำบนล่างนี่จะอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยด้านบนหนึ่งอ่าง แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เป็น master bedroom ให้แอร์มาอีกหนึ่งตัว แล้วก็จะมีระเบียงด้านนอกด้วยสำหรับห้องนี้ออกไปข้างนอกได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดินต่อไปก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่ง ซึ่งก็มีแอร์มาให้เหมือนกัน นี่วอลเปเปอร์ห้องฟ้าเลย แล้วก็นี้เป็นสีชมพู ก็มีแอร์อีกตัวให้ เหมือนกันนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ